สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดแครอทอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่อง ผนึกข้าอีก เก้าร้อย ล้านครั้งข้าก็ยังเทพนะคะ งั้นเราไปรับชมกันเลย
ดินแดนแห่งเทพ เจอตัวแล้ว เขาอยู่นี่ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้อ เอาอีกแล้ว เวยต้าตัว เพราะว่าเจ้าเยี่ยวเลี่ยราดไม่เป็นทาง ดวงอาทิตย์เก้าดวงของข้าถูกเยี่ยวของเจ้าละลายไปสามดวงแล้ว ตอนนี้ข้าก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเทพหกเอี้ยงแล้ว เจ้าชักจะมากเกินไปแล้วนะ เทพแห่งดินแดนว่างเปล่า แล้วก็ตอนที่เจ้าอายุสองปี เป็นเพราะตดของเจ้าทำให้ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆของข้ากว่า สามพัน ดวง ที่ต้องใช้เวลากว่า ห้าพัน ปีในการเกิดใหม่ แตกกระจายหมดเลย แล้วตอนที่เจ้าอายุเพียงสามเดือน เจ้าดันจับมังกรมืดและมังกรทองมาผูกเป็นโบ จนตอนนี้ยังแก้ไม่ได้เลย ส่วนตอนที่เจ้าอายุได้หนึ่งขวบ เจ้าจามจนดาบของข้าพัง พลังของข้าลดลงไปกว่าครึ่งเชียวนะ ข้าเองก็เดือดร้อน เพราะเจ้าไปขุดดินแดนแห่งเทพ จนเป็นถ้ำใหญ่ พวกเราต้องใช้เวลากว่าสิบปีในการอุดรูนั่น น่ารำคาญจริงแฮะ ฮะ แย่แล้ว จบกันจบกัน เขาจะจามอีกแล้ว รีบหนีไป ไม่งั้นตายแน่ ฮะ ฮะ ชิว เจ เจดีย์เทพพังแล้ว นี่ นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งเทพที่พระเจ้าโหเทียนเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมาเชียวนะ พระเจ้าโห พวกเราขอประทานโทษ ขอประทานโทษด้วยจริงๆ พระเจ้าโห พวกเราปกป้องสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้ไม่ได้ ความผิดของพวกเราเองที่สู้ไอเด็กบ้านั่นไม่ได้ ข้ายังจะเป็นเทพไปทำไมกัน ตายไปเลยซะยังดีกว่า อืม คิดว่าการแสดงของพวกเราจะได้ผลเหรอ เจ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้หรือไง ไม่มีแล้วสินะ เอ๊ะ แต่หวังว่าจะได้ผลนะ ถ้าเขายอมใจอ่อน อาจจะให้พวกเราผนึกพลังของเขาก็ได้ เฮ้เฮ้ ข้าอ่านความคิดของพระเจ้าออกหมดเลยนะ ประมาทเกินไปแล้วเฮือ ลืมไปเลยว่าไอเด็กนี่มีพลังมากกว่า เฮ้อ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้อง พวกเจ้าอยากผนึกพลังข้าไม่ใช่หรือไง มาเลย เอาสิ จริงเหรอ เจ้าพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำนะ เฮ้ย เร็วเข้ามันอนุญาตแล้ว รีบผนึกพลังของเขาเร็ว ผนึกเก้าชั้นฟ้าสิบแผ่นดิน ทะเลเวทสายฟ้าผนึก เก้าเอียง เฮ้ย ไม่สิ หกเอียงตึงวิญญาณ ย่า เฮ้ย ทำลายเวทป้องกันของมันไม่ได้เลย ทำไงดีเนี่ย ไอ้พวกไก่อ่อนเอ้ย ช่างเหอะ ข้าลงมือเองดีกว่า ยา ซุม ว่าไงนะ ระดับพลังของข้าสูงเกินไป ไม่คิดเลยว่าการที่จะต้องผนึกพลังทั้งหมดเอาไว้นั้น จะต้องใช้ถึง เก้าร้อย ล้านผนึก นับแต่นี้ต่อไปจะไม่มีเทพชื่อเหวยต้าตัวในแผ่นดินเทพอีก ข้าจะลงไปยังเบื้องล่าง เริ่มจากจุดที่ต่ำที่สุดอีกครั้ง เพื่อตามหาพลังของข้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ในที่สุดก็ตามหาข้ออ้างที่จะลงไปเล่นในโลกเบื้องล่างนี้ได้แล้ว ความโกลาหลเริ่มต้นขึ้นแล้ว แผ่นดินเสวียนเทียน เมืองเทียนเซิน เฮ้ยเฮ้ยมาดูเร็ว ลัทธิชิงหยุนเซียนเปิดรับสมัครแล้วนะ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคน พวกเราลัทธิเทียนจี้ จะแจกคัมภีร์ให้กับผู้ที่มาสมัครฟรีไปเลย อยากเป็นเซียนหรือเปล่าล่ะ มาที่หอเซียนเจ้าของพวกเราสิ เปิดรับสมัครหนึ่งร้อยหนึ่งคนเชียวนะ ลัทธิวีโซ่ ใส่หัวไป ทุย ไอ้สวะไร้ประโยชน์ กล้าดียังไงมาสมัครที่ลัทธิของข้า ไอ้เวรเอ้ย ไปไกลตีนเลยไป สวะไร้ความสามารถน่ะเหรอ หน้าด้านจังเลยแฮะ ลัทธิวีโซ่เป็นหนึ่งในแปดลัทธิใหญ่เชียวนะ ไม่ใช่ที่ที่จะให้เด็กอย่างเจ้าเข้ามาวิ่งเล่นได้ <laughs> ข้าเคยเจอเด็กคนนี้มาก่อน มันไปสมัครมาทุกลัทธิแล้วไม่มีที่ไหนรับมันเลย เดี๋ยวสิ พรสวรรค์ของหมอนี่ก็ไม่เพียงพอไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมมันถึงเข้าได้ล่ะ <laughs> คุณชายเจ้าจ่ายค่าเข้าด้วยหินวิเศษหนึ่งหมื่นชิ้นเชียวนะ เจ้าจะจ่ายบ้างไหมล่ะ คืนนี้พวกเราไปนั่งดื่มเหล้ากันดีไหมทุกคน เฮ้ย วันนี้คุณชายเจ้าจะเลี้ยงข้าวพวกเราโว้ย โอ้เย่ คุณชายเจ้าจงเจริญ พวกเจ้าไม่ยุติธรรมเลย ไม่มีหินวิเศษก็เลยเข้าลัทธิไม่ได้งั้นเหรอ พวกเจ้าไม่คิดเหรอว่าบางทีข้าอาจจะเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ก็ได้ ให้ตายเหอะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเราผนึกตัวเองไปเก้าร้อยล้านรอบแล้วก็คงไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก อัจฉริยะงั้นเหรอ อ่ะอ่ะ ข้าให้โอกาสเจ้าก็ได้ ถ้าเจ้าสู้กับหมาตัวนั้นได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าแล้วกัน ไอ้สารเลวเอ้ย ดูถูกกันเกินไปแล้ว ก็แค่หมาตัวหนึ่งหมัดเดียวก็จอดแล้วเว้ย เปิดประตู ปล่อยหมาออกมา เฮ้ยเฮ้ย แปลกแปลกไปนะ เฮ้ยเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย พระเจ้าช่วย ทำไมอยู่ๆหมาตัวนี้ก็กลายเป็นบ้าขึ้นมาแล้ววะเนี่ย <laughs> ไอ้หมอนี่ตลกชะมัด ไอ้กระจอกเอ้ยแม้แต่หมายังสู้ไม่ได้เลย ห้อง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  อาจารย์ไอ้ลัทธิยูอิโซไอ้ชั่ว พวกแกจำเอาไว้เลย เออเหมา คนที่พวกเรารอคอยปรากฏตัวขึ้นแล้วนะ เอ๊ะปลากระป๋องเหรอ พวกเราจะกินปลากระป๋องกันเหรอคะพี่ เซินต้าฮัว หวงเอ้อเหมา เจ้ากินหมั่นโถไปตั้งสิบอันแล้วยังไม่อิ่มอีกหรือไง ฮึ อิ่มแค่ครึ่งเดียวเอง ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งนะคะ พวกเราไม่มีเงินกันแล้ว แต่ว่าถ้าจัดการไอ้หมอนั่นได้ พวกเราก็จะมีเงินซื้อทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ช่วยด้วย ถ้าเจ้าปล่อยข้าไปแล้วก็ข้าจะไม่ถือสาเจ้า แต่ถ้าไม่แล้วก็ข้าก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ ฮะ แกก็เป็นแค่สวะ ไม่ต้องมาทำกลางเลย คิดว่าข้าจะเชื่อหรือไง นี่ นี่เราถูกหมาเหยียดหยามงั้นเหรอ ข้ากะว่าจะสมัครเข้าลัทธิเพื่อเรียนรู้วิชาต่างๆ และเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองแท้ๆ แต่ตอนนี้ข้ากลับถูกไอ้หมาโง่ตัวหนึ่งเหยียดหยาม ข้าจะไม่ทนต่อไปแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ยไอ้หมาบ้า กัดตรงไหนของแกน่ะ หยุดนะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป แม่งเอ้ย พอถูกผนึกแล้ว สู้ไม่ได้แม้กระทั่งหมาเลย แกจำเอาไว้เลยนะ สักวันหนึ่งข้าจะต้องแก้แค้นให้ได้ หนุ่มน้อย ในที่สุดก็หาเจ้าเจอสักที หืม เจ้ามีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งตั้งแต่อายุน้อย ช่างเป็นคนที่หาได้ยากจริงๆ หากว่าเจ้าเปิดเส้นเลือดจิตวิญญาณทั้งแปดของเจ้าแล้วก็ เจ้าจะต้องเป็นเซียนได้แน่นอน อืม ท่านผู้นำพูดถูก เจ้ามีพรสวรรค์ พะ พวกเจ้าคือ คนพวกนี้รู้ได้ไงว่าเรามีพรสวรรค์หรือว่าจะเป็นปรมาจารย์ระดับโลก บนโลกนี้นอกจากข้าแล้ว ไม่มีผู้ใดสัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ของเจ้าหรอก เพราะงั้นวันนี้ข้าจะเป็นคนรับเจ้าเข้าสู่ลัทธิเอง สสิทธิพี่ หนวดหลุด หนวดหลุด จริงจังปะเนี่ย พวกมันไม่ได้มาหลอกกันใช่ไหม แฮม ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกนะ นี่คือคัมภีร์โบราณที่บรรพบุรุษของข้าทิ้งไว้ให้ ถ้าเจ้ายอมเข้าลัทธิของข้า ข้าจะให้เลือกฟรีหนึ่งเล่ม เยอะ เยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราหรือเปล่าเนี่ย เราไม่สนหรอกนะว่าสองคนนี้จะเป็นใคร ขอแค่มีคัมภีร์ก็พอแล้ว ศิษย์พี่ไปเอามาจากไหนกันคะเนี่ย ลัทธิดาบใหญ่ของเรามีแค่คัมภีร์ดาบใหญ่เล่มเดียวไม่ใช่เหรอคะ ข้าไปซื้อมาจากร้านขายของปลอมในตลาดเมื่อกี้น่ะสิ ชื่อคัมภีร์พวกนี้จะต้องหลอกไอ้ผู้ชายหน้าโง่คนนี้ได้แน่นอน ศิษย์พี่สุดยอดไปเลย ว่าไงล่ะพ่อหนุ่ม เจ้าเป็นศิษย์คนแรกของลัทธิพวกเราเชียวนะ ต้องพิเศษที่สุดอยู่แล้ว ถ้าพลาดโอกาสนี้ไปแล้วก็เจ้าจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ เสียใจงั้นเหรอ ไม่มีทาง ข้าจะเข้า เด็ดขาดจังเลยนะ สมกับเป็นศิษย์คนแรกของลัทธิที่ข้ารับเข้าเลย ความหวังของโลกใบนี้อยู่ในมือของเจ้าแล้ว <laughs> ครบสามคนแล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการเปิดลัทธิอีกครั้งหนึ่ง ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว วางใจได้เลยครับ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน แหม ได้ลัทธิแถมยังได้คัมภีร์มาตั้งเยอะแน่ มีแต่ได้กับได้ชัดๆ <laughs> คุ้มชะมัดเลย เมืองเทียนเซิน ทุบหินแตกบนอกมาชมกันได้เลยนะครับ ถังหูลู่ ผลไม้เคลือบน้ำตาลหวานๆเลยครับ ขนมแพนเค้กอร่อยๆครับ ลองชิมกันดูก่อนได้นะครับ แม่แม่ข้าอยากกินแพนเค้ก ข้าอยากกินรูปหมา อืม เจ้าจื่อหลง ผู้เพียบพร้อมด้วยความสามารถ กระบวนท่าสามสิบหกหอกเงินนั้นดุร้ายมาก ถึงขั้นไล่ฆ่าทหารฝีมือดีนายหนึ่งจนจนมุมเลยทีเดียว สมกับเป็นเสือรุ่นต่อไปจริงๆ เจ้าจื่อหลงงั้นเหรอ ข้าก็เคยได้ยินท่านปู่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเหมือนกัน ทหารนายนั้นก็ไม่น้อยหน้า เป็นถึงทหารประจำเมือง จะยอมแพ้ไปง่ายๆได้ยังไงกันล่ะ ทั้งสองคนสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ศิษย์พี่คะ ทหารนายนั้นคือใครเหรอคะ แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องสู้กันด้วยล่ะ ทะเลาะกันเหรอคะ ไปกันเถอะ อย่าถามมากเลยนะ ว่าแต่คนอื่นๆในลัทธิล่ะ ไปไหนกันหมด สมาชิกในลัทธิดาบใหญ่อยู่ที่นี่กันหมดแล้ว ผู้นำลัทธิคือข้า ข้าคือผู้ช่วย ส่วนเจ้าคือศิษย์คนแรกของลัทธิ ฮะ มีแค่สามคนเองเหรอ นี่ข้ากำลังถูกหลอกใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่นะสิ ลัทธิดาบใหญ่เป็นลัทธิลึกลับคนก็ต้องน้อยอยู่แล้ว ลัทธิของพวกเราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หากศิษย์มีเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ภาระของเจ้าก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น ใหญ่ใหญ่จริงๆด้วย ข้าจะพยายามแล้วกัน ดีมาก ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานก่อน แล้วค่อยไปเปิดรับศิษย์กัน ต้องเก็บเงินค่าเข้าด้วยนะ เวลาที่ลัทธิดาบใหญ่จะรุ่งโรจน์มาถึงแล้ว สำนักงานทำการจุดลงทะเบียนก่อตั้งลัทธิ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีที่ดินจะก่อตั้งลัทธิได้ยังไง ฝันไปเถอะ ให้ตายสิ เปลี่ยนกฎไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จะก่อตั้งลัทธิทำไมต้องมีที่ดินด้วย สิบเหรียญสุดท้ายของเราก็จ่ายไปแล้ว ได้มาแค่ตาง่อยๆแค่นี้ ใจร้ายชะมัดเลย ผู้ชายคนเมื่อกี้บอกว่าที่ดินประจำของลัทธิไม่จำเป็นต้องเลิศหรูอะไรมากมาย ขอแค่มีที่ดินก็พอแล้ว ถ้าอย่างนั้น ท่านผู้นำครับ ตรงนั้นเป็นไง สมกับเป็นศิษย์ของเราเลย ฉลาดชะมัด ตามนี้แหละ เยี่ยมไปเลย พวกเราจะมีลัทธิแล้ว ข้าซันต้าฮวา ผู้นำลัทธิดาบใหญ่ ข้าหวงเอ้อเหมารองผู้นำลัทธิดาบใหญ่ ส่วนข้าเว่ยต้าตัวศิษย์คนแรกของดาบลัทธิใหญ่ ขอเชิญท่านเทพมาเป็นสักขีพยานในการก่อตั้งลัทธิดาบใหญ่ และอำนวยอวยพรให้พวกเราประสบความสำเร็จ สาธุ ฮะ เงา ถ้าท่านเทพตอบรับแล้ว โบราณกล่าวไว้ว่าคำสาบานของผู้ฝึกพลังระดับสูงจะสัมฤทธิ์ผลดูเหมือนจะใช่จริงๆด้วย ถ้าท่านผู้นำมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า นี่คือเขตขอทานนะ มาตะโกนแหกปากอะไรกัน คนจะหลับจะนอนเว้ย มีคนอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ทำไงดีคะเนี่ย จะไปกลัวมันทำไม ก็ไล่มันออกไปสิ ก็ที่นี่เป็นของพวกเราแล้ว นี่นี่ นับจากนี้ไปเขตนี้จะเป็นของพวกเราแล้วนะ ไม่มีปัญหาใช่ไหม ฮะ ข้าก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่คนอื่นน่ะไม่แน่ แปดเทพมหาขอทาน โอ้แม่เจ้าโผล่มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย กล้ามเป็นมัดๆเลย เป็นขอทานจริงเปล่าวะ กินดีกว่าข้าอีก ใส่หัวออกไปให้พ้น โอ้ย โถ่เว้ย โอ้ย เอวของข้า ฝีมือแค่นี้ยังมีหน้ามาไล่พวกเราอีก คิดว่าพวกข้าจะอ่อนหัดเป็นขอทานทั่วไปหรือไง อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอกครับ เช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย เริ่มงานได้แล้ว จะบ้าหรือไง นี่มันเพิ่งจะกี่โมงกี่ยามเองวะ ข้ายังนอนไม่อิ่มเลย ยังเริ่มทำงานไม่ได้หรอก ข้าไม่อยากทำ ไปไปไปนอน ไปนอนอีกสักหน่อยแล้วกัน ให้ตายสิ ข้าไม่ยอมหรอก ไม่ได้นะ ถ้าพวกเราใช้กระบี่ของลัทธิแล้วก็ คนที่กำลังไล่ฆ่าเราอยู่จะรู้ตัว อีกอย่าง ตอนนี้เรายังบาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ว่า ถ้าไม่มีที่ แล้วลัทธิดาบใหญ่ของเราล่ะ ไม่ต้องห่วง ตราบใดที่พวกเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง แต่ว่าข้ารู้สึกเศร้าใจจัง หืม ถ้าข้าเรียนรู้คัมภีร์นี้แล้วก็ จะสามารถช่วยผู้นำแย่งชิงที่ดินกลับมาได้สินะ ลองดูหน่อยละกัน อืมอืมอ๋ออย่างนี้นี่เอง อืม ง่ายดีนี่นา เอาล่ะ พวกเราไปตามหาที่ดินที่อื่นกันเถอะ อืม เอ๊ะ อะไรน่ะ ท่านผู้นำ รองผู้นำไม่ต้องห่วงหรอก ข้ามีวิธีจัดการพวกมัน เจ้ามีวิธี วิธีอะไรอ่ะ ท่านผู้นำ ข้าอ่านคัมภีร์ฝึกวิชามารโบราณเล่มนี้จบแล้ว ข้าเอาชนะขอทานพวกนั้นได้แน่ กระบวนท่าที่สุดยอดขนาดนี้ ข้าอ่านรอบเดียวก็เข้าใจแล้ว ท่าน ท่านผู้นำคงตกตะลึงในความเก่งกาจของข้าอยู่สินะ ฮะ คัมภีร์เล่มนั้นเป็นของปลอมไม่ใช่เหรอ แล้วจะเอาชนะขอทานพวกนั้นได้ยังไงล่ะ คัมภีร์ฝึกวิชามารโบราณ เย่แหมแหม ชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขามขนาดนี้ ทำเอาพวกเรากลัวหัวหดไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> หนังสือก๊อปยังเอามาฝึกวิชาได้งั้นเหรอ ตลกชะมัด คัมภีร์ฝึกวิชาโบราณ ปลอม ของแบบนั้นมันจะไปช่วยชีวิตพวกเจ้าได้ยังไงกันล่ะ ไอ้หนู เจ้ากำลังเล่นตลกอะไรอยู่หรือเปล่า แอม คือว่านะ คัมภีร์วิชามารโบราณมันฝึกฝนยากมากๆเลย เพราะงั้นเจ้าคงต้องไปฝึกเพิ่มก่อนแล้วค่อย ต้าตัว เจ้า เจ้าเลิกพยายามเถอะ ท่านผู้นำกับรองผู้นำวางใจได้ ข้าทำได้แล้วจริงๆ เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดูเลย ข้าฝึกฝนได้แล้วหนึ่งวิชา ตอนนี้สามารถปลดล็อกผนึกได้แล้วหนึ่งขั้น หืม ทำหน้าจริงจังอย่างกับฝึกฝนได้จริงๆงั้นแหละ มามามา โชว์ฝีมือให้ข้าเห็นเป็นบุญตาหน่อยสิ ใช้วิชามารบ้าบออะไรนั่น วิชามารใหญ่ เทพแห่งธรรมะ พิทักษ์ผืนฟ้า ปรมาจารย์แห่งธรณี จงคุ้มครองข้า ในเมื่อเจ้าต้องการแล้วก็ ข้าจะตอบสนองให้เอง เดี๋ยวสิ ท ทำไมจู่ๆ อ้า แล้วลูกพี่ถูกมันต่อยแล้ว เป็นไปได้ยังไงวะนั่น ข้า ข้ากำลังฝันอยู่แน่ๆ เฮ้ย นี่เขาไม่ได้โม้หรอกเหรอ อะไรกัน คัมภีร์เล่มนั้นเป็นของจริงเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะควบคุมวิชามารโบราณได้แล้วจริงๆสินะ ลัทธิเทพไฟ ผู้นำลัทธิเทพแห่งไฟ รูปปั้นของอดีตผู้นำลัทธิเมื่อห้าร้อยปีก่อนกำลังจะพังแล้ว ปรากฏการณ์นี้คำทำนายในตอนนั้นคือความจริงสินะ สุสานแห่งดาบ ดาบนภาจงบันดาล ผู้นำลัทธิดาบ ดูเหมือนว่าเมื่อหลายพันปีก่อนคำทำนายที่ท่านผู้ทำนายชะตาฟ้าดินเก้าชีวิต ได้ทำนายเอาไว้ก่อนกลายเป็นหินจะเป็นเรื่องจริงสินะ วังหญิงฟ้า คำทำนายกล่าวไว้ว่า บุตรแห่งเทพเกิดเป็นมาร เก้าแผ่นดินจะสั่นคลอน แสงแห่งดาบจะปรากฏ น่าเสียดายที่ท่านกลายเป็นหินก่อนที่จะพูดจบ ผู้นำวังหญิงฟ้า บุตรแห่งเทพคือใครกันนะ แล้วมารล่ะ แสงแห่งดาบที่ว่านั่นเป็นของใครกัน ลัทธิเทียนจี้ ผู้นำลัทธิเทียนจี้ <coughs> คำทำนายสำเร็จแล้ว อยู่ใน ในเมืองแห่งเทพฟ้า แย่แล้ว ท่านปรมาจารย์ทำนายบาดเจ็บ เร็วเข้าไปเอายาคืนชีพมา สถานที่ในคำทำนายคือเมืองเทพฟ้า ไปแจ้งผู้นำลัทธิต่างๆด้วย
ฮ่า เส้นผมหนึ่งเส้นเทียบเท่ากับผนึกพลังหนึ่งชั้น โชคดีที่ข้ายังสามารถควบคุมพลังไว้ได้อยู่ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ